โอ้โห วันนี้กล่องใหญ่มากแสดงว่าจานใหญ่แน่นอน
อืม
พรุ่งนี้เราค่อยได้กินนี่มามะ
ต้องค่ะ
ทุกคนอันนี้เป็นแซลมอนนำเข้าจากนอร์เวย์นะ เป็นเกรดซาซิมิเลยใช่ไหม
ใช่
อันนี้คือโมโหแล้วนะทุกคนดูไว้นะโอ้ฟ้องแม่
แม่ มือซ้ายว่างไหมคะ
เฮ้ย ทำไมอ่ะ
ตีบาสเลยแม่
<laughs> มีฟ้อง สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ก็เป็นเวลาเก้าโมงเช้านะครับทุกคน แม่บุ๊กมาปลุกเฮียนะฮะ บอกว่าถ่ายรูปให้หน่อย ถ่ายรูปเก้าโมงเช้านะฮะทุกคน เดี๋ยวมาดูฮะ นี่ฮะทุกคน บอกให้เราถ่ายรูปให้หน่อย มาไว้ถ่ายให้ตรงนี้มา สวยๆเลยมา โอเค นี่เหตุการณ์สดๆเลยทุกคน เฮ้ย ตรงนี้สวย โอเค เดี๋ยวไว้ถ่ายให้ หนึ่ง สอง สาม สวย หนึ่ง สอง สวยมากค่ะ หนึ่ง สอง สาม โอเค เปลี่ยนท่า เปลี่ยนท่า
พอแล้ว
อ่ะดูก่อนว่านางเขาชอบไหม ชอบไหม
ชอบค่ะ
สวยไหมคะ
สวยค่ะ
ไหนคะดูไหนรูปไหนคะ ชอบรูปไหน อู้รูปนี้สวย สวยหมดเลย
อืม
ในเมื่อป๊าถ่ายรูปไปเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็สดๆเลยทุกคน อยากกินอะไรแบบดองๆนี่ทำให้ป๊ากินได้ไหมดองๆ
ป๊าป๊าเราก็กินเยอะแล้วนะของดองอ่ะ ไข่ กุ้ง
กุ้ง
ปู
ปู ปูดองเราเคยกินเหรอ ปูดองไม่เคยกิน
ป๊าป๊าลืมไปแล้วเหรอ
ปูดองอะไร
มาม่าทำปูดองกี่คลิปสองคลิปเลยนะคะ ปูไข่ดองนะคะ
อ๋อ ปูไข่ดองงงง
ลืมก่อน
โอเค เพิ่งตื่นมาเก้าโมงเช้า
อย่างนี้ต้องกินปลาช่วยแล้วค่ะ
โอเค งั้นมาได้กินปลาเลยอ่ะอยากกิน
แซลมอนดองแล้วกันค่ะ
อ่ะ เอาแซลมอนดอง เราดองเกาหลีมาแล้ว
ใช่ค่ะ
เราดองพวกแบบ
น้ำปลากวน
ดองโชยุได้ไหมวันนี้
ได้ค่ะ
โชยุทุกคนก็คือซีอิ๊วญี่ปุ่น
ซีอิ๊วญี่ปุ่น
แซลมอนดองโชยุซีอิ๊วญี่ปุ่น จุ่มกับซี
น้ำจิ้มซีฟู้ด
ซีฟู้ดก็ธรรมดาไปมามะ เอาซีฟู้ดกันเลยคะ
นี่เลยค่ะ
โอ้ยทุกคน
ต้องกินจนกว่ามันจะหมด
อะไรนะ
ป๊าป๊าจะต้องกินจนกว่ามันจะหมดค่ะ
นี่ทุกคนเป็นปลาร้าของบ้านเรานะทุกคน วันนี้ก็คงรู้ชะตากรรมแล้วว่าเราจะต้องกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดปลาร้าทุกคนโอเค
ใช่ค่ะ
เมนูชื่อวันนี้เอาตอนนี้เลยนะนะตอนนี้นะยังไม่เปลี่ยนแปลงนะ ก็คือแซลมอนดองโชยุจุ่มซีฟู้ดปลาร้าโอ้โหเดี๋ยววัตถุดิบมีอะไรบ้างนะ เดี๋ยวแม่บุ๊กไปเตรียมนะ ไปไปซื้อเองด้วยนะวันนี้โอเคเดี๋ยวป้ารออยู่บ้านดูบีบีนะโอเค
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ได้ค่ะ
เดี๋ยวมาเจอกันครับ
A few moments later.
ปิ้ง
อ้าว
โอ้โห เตรียมพร้อมเลยทุกคน พอบอกว่าอยากกินแซลมอนดองโชยุ ได้กินทันทีนะฮะ บอกอยากกินตั้งแต่เก้าโมงทุกคน ได้กินอีกทีตอน สิบเอ็ดโมงนะ เพราะแม่บุ๊กซื้อของกว่าจะจัดของเสร็จเรียบร้อยนะครับ วันนี้ครัวมั่วๆของเราจะทำอะไรคะ
แซลมอนดองโชยุค่ะ
เริ่มอย่างแรกเลยคือทำอะไรคะ
ใส่โชยุลงไปเลยนะคะ
เท ที่เราทำน้ำดองก่อน เพราะว่าเดี๋ยวต้องทิ้งให้มันเย็น
ถูกต้องค่ะ
ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะร้อนตอนเอาไปดองนะครับ
ใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะ
ทุกคนแล้วก็คน
ให้น้ำตาลละลาย น้ำเปล่าลงไปนะคะ
อืมเออ โอเคค่ะ เติมน้ำเปล่าลงไปสักประมาณครึ่งถ้วยนะฮะ ก็จะได้น้ำดองโชยุญี่ปุ่นครับ
จากนั้นนะคะ ตั้งพักไว้ให้เย็นนะคะ
พักซีอิ๊วที่เราทำใช่ไหมโชยุญี่ปุ่นเนี่ยให้เย็นเพราะว่าเราไปดองแซลมอนเลยไม่ได้
ใช่ใช่ค่ะ ต้องค่ะ
เดี๋ยวมันจะสุก วิธีทำให้น้ำดองเย็นเร็วโดยที่ไม่ต้องรอนะฮะนี่เราก็แค่เอาน้ำดองไปแช่ในช่องฟิตนะทุกคนแล้วเราก็จะได้กินน้ำดองแบบภายใน สิบห้านาทีปกติมันร้อนใช่ไหมถ้าเกิดร้อนแล้วเราเอาไปใส่แซลมอนเลยเนี่ยมันจะสุกแซลมอนจะสุกเพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำให้น้ำดองเย็นก่อนมาว้าบเข้าไปโอ้โหวันนี้กล่องใหญ่มากแสดงว่าจานใหญ่แน่นอน
ใช่ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
พรุ่งนี้เราค่อยได้กินนี่มามะ
ต้องค่ะ
นี่ทุกคนดูแซลมอนเดี๋ยวแม่บุ๊กไปเตรียมมาอีกเท่าไหร่นะสองแพ็ค
ใช่ค่ะ
ตอนแรกมีแค่นี้นะ
ทั้งหมดเราใช้หกแพ็คนะคะ
ทุกคนอันนี้เป็นแซลมอนนำเข้าจากนอร์เวย์นะเป็นเกรดซาซิมิเลยใช่ไหม
ใช่
หลังจากนั้นเราก็ใส่กระเทียมซอยอ่าไปครับ
กระเทียมใช่ค่ะ
หลังจากนั้นเราก็ใส่
ขิงซอยค่ะ
ขิงซอยอันนี้ซอยอะไรคะ
จะเป็นแว่นๆค่ะ
ไม่ซอยอะไร อันนี้คือโมโหแล้วนะทุกคนดูไว้นะโอ้ฟ้องแม่
แม่ มือซ้ายว่างไหมคะ
เฮ้ย ทำไมอ่ะ
ตีบาสเลยแม่
<laughs> มีฟองใส่ขิงไปครับหลังจากนั้นก็ใส่พริก
พริกชี้ฟ้าค่ะ พริกจินดา
อ่ะพริกจินดานะครับ นี่โอเคหลังจากนั้นเราก็ใส่นี่เลยน้ำดองโชยุสูตรเชฟบุ๊ก เสร็จเรียบร้อยฮะแซลมอนดองโชยุซีอิ๊วญี่ปุ่นหลังจากนั้นเราก็
แช่เย็นเลยค่ะ
ปิดฝาครับ ไปตามติดชีวิตในบุ๊กอ่ะ เปิดออกมาตู้เย็นเต็มหมดแล้วมาม่าแช่ตรงไหนโหโยเกิร์ตของเธอ
ไม่มีที่แช่แล้ว อืม
แช่ข้างบนเลยนะอืมลูกรักอยู่ดีๆนะครับนะเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะโอเคปิดค่ะโอเคทุกคนเดี๋ยวกลับมาเจอกันพรุ่งนี้ครับ อ่าแล้วทุกคนผ่านไปหนึ่งวันตื่นแต่เช้าเลยมาทำซีฟู้ดใช่ไหมคะซีฟู้ดผสมปลาร้าทำยังไงเดี๋ยวมาดูนะครับระหว่างที่เชฟบุ๊กกำลังทำน้ำจิ้มนะครับเราก็อุ้มไปด้วยถ่ายไปด้วยนะครับนี่ทุกคนซีฟู้ดฝีมือแม่บุ๊กฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ผสมกับน้ำปลาร้าคุณโบนะครับผมเฮ้ย
ใช่ค่ะ
มาเรียกถึงนี่ <laughs> อยู่นี่แหมทำไมไม่เห็น
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อุ้ยเป็นไรอ่ะไปทาครีมทั้งค้างคืนมาใช่ไหม
ไม่ใช่ทุกคน
เขาทำอะไร
คือบิวอะให้ครีมลุงน้อยไป แต่สิ่งที่ลุงน้อยทาคือโฟมล้างหน้าแล้วทีนี้ทาทิ้งไว้ทั้งคืน
อ่า เออ เอาโฟมล้างหน้าทาทิ้งทั้งคืนมันก็เพนอย่างนี้จะสิมันก็แสบร้อนนะสิหน้าพังหมดโฟมล้างหน้าไว้ล้างลุงน้อยไปทา แล้วเราก็ใส่
น้ำปลาร้าสองช้อนนะคะ
น้ำปลาร้าประมาณสองช้อนกับซีฟู้ดหนึ่งถ้วยเนาะ
หอมไหมคะลูก
อุ้ย ม้าเขาเหม็นอะไรอ่ะ เด็กคนนี้
เขายังไม่รู้ว่ามันอร่อยแค่ไหนค่ะทุกคน
เออ
เหมือนที่บุ๊กเคยพลาดมาแล้วค่ะ
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปดูแซลมอนดองโชยุที่เราทิ้งไว้ทั้งคืนเลยนะครับเดี๋ยวไปดูว่าเป็นยังไงครับเหม็นอะไร
นี่เฟซฟู้ดอะ
เหม็นฟาสต์ฟู้ด มาทุกคนมาดูพร้อมกันนะว่าผ่านไปหนึ่งคืนหน้าตาของแซลมอนดองโชยุของเรามันจะเป็นยังไงฮะ เปิดเลยค่ะ ทุกคนรอลุ้นฮะว่ามันจะกินได้ไหมโอ้โห กินได้ไม่ได้ไม่รู้แต่ขอไปจัดจานก่อนแล้วกันนะครับผมแล้วเจอที่โต๊ะเลยครับไป ทุกคนนี่ฮะแซลมอนดองโชยุทุกคนและนี่เป็นของแม่บุ๊คครับอันนี้เป็นแบบว่าสุกเรียบร้อยแล้วแม่บุ๊คเอาไปเวฟนะฮะส่วนของเฮียก็เป็นแบบดิบๆตามสไตล์ของเรานะแล้วก็มีน้ำจิ้มซีฟู้ดปลาร้าชิมแบบจ๋า
ป๊าป๊า นี่
มาแล้วครับนี่ฮะ
มีอะไรให้ชิม
อะไร
อร่อยมากป๊าชิมดูขนมพริกงากรอบผสมเมล็ดเจียรสไข่เค็มค่ะ
ก็คราวที่แล้วเราก็กินเนี่ย
ป๊าลองชิมดู
รู้แล้วไงมาชอบเหรออันนี้
อืม
จะบอกแล้วจะมาโรยอ่ะ
ใช่
อืม
อร่อยมาก
ใครจำได้นะทุกคน
อืม
นี่เราเอาขนมพริกทอดเชียวโทโร่เนี่ยมากินคู่กับกุ้งกระทะชีสเยิ้มนะฮะแล้วแม่บุ๊กก็ติดใจซื้อติดบ้านไปเรียบร้อยแล้วนะทุกคนแล้ววันนี้คือจะเอามากินอย่างนี้เหรอเอามาโรยใช่ไหม โอ้โหอันนี้เป็นรสไข่เค็มนะทุกคนนี่
โรยข้าวก็ได้ค่ะอืมอร่อยอ่ะ
อืม
อร่อยจริงๆทุกคน
<laughs> เอามาโรยซะงั้นน่ะ
หมดห่อค่ะ
นี่ โอ้โหทุกคน นี่ก็กินไม่หยุดเลย
อร่อยอ่ะอันนี้อร่อยจริงจัง
ถ้าเกิดจะให้เทียบรสชาตินะอารมณ์เหมือนกินหนังปลากรอบรสไข่เค็มเออร์วินอะประมาณนั้นนะทุกคนถ้าเคยกินนะ
อืมอืมอย่างนั้นเลยรสชาติแบบนั้นเลยค่ะ
แล้วไข่เค็มของเขานะเคลือบด้วยแบบ
นัวมากอร่อยมาก
โรยไปเลยฮะจะบอกว่าปกติอะพริกมันจะเผ็ดใช่ไหมมะ
อืม
ขนมพริกทอดเชียโทโร่เนี่ยความเผ็ดหายไปเลย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ กลายเป็นขนมอร่อยเลยครับเป็นแบบกรอบๆกลิ่นไข่เค็ม
กรุบกรุบหอมไข่เค็มแบบอืมอร่อย
จริงๆอ่ะตกลงไม่กินแล้วนะแซลมอน
หมดแล้วอ่ะ
<laughs> หมดแล้วทุกคนดู ไม่เป็นไรทุกคนข้างหลังดูมีเยอะนี่ทุกคนเดี๋ยวเขาให้ดูว่าเคลือบไข่เค็มแท้ๆเป็นยังไงนี่ทุกคนเนี่ยเขาเคลือบไข่เค็มแบบแท้ๆเลยนะเนี่ยทุกคน กรอบไหม ดูเสียงดิ
อืม
ทุกคนนี่ฮะเอาแบบใกล้ๆเลยแบบว่า Full เอช ดี เลยว่าเคลือบไข่เค็มแบบหนาๆเลยอะทุกคนแล้วก็
อุ้ยอร่อยอ่ะ
บอกเลยซื้อไปไม่ผิดหวังติดใจตั้งแต่คราวที่แล้วแล้ววันนี้เอามากินด้วยแล้วจะบอกว่าขนมพริกงากรอบผสมเมล็ดเจียยี่ห้อเชียโทโร่นะครับรสไข่เค็มแท้ๆนะฮะอันนี้คือรสไข่เค็มแท้ๆเลยนะครับแซ่บกรอบมันแล้วก็นัวทุกคน
จริงๆนัวจริงๆค่ะทุกคนดูค่ะนัวมากบอกเลยอร่อยมากจริง
นี่คือแม่บุ๊กกินหมดไปแล้วสองห่อนะยังไม่ได้กินแซลมอนเลยนะเชียโทโร่เนี่ยผลิตในไทยนะทุกคนแล้วก็ช่วยเกษตรกรไทยด้วยคือไปเอาพริกจากเกษตรกรไทยมาแล้วมาทำคือจะทานเล่นก็ได้ จะโรยข้าวก็อร่อยจะกินมันยังไงก็ได้อะคือแบบเหมือนขนมเลยอันเนี้ยเคลือบไข่เค็มแท้เป็นเจ้าเดียวเจ้าแรกด้วยนะทุกคนตอนนี้ทุกคนถ้าเกิดดูเสร็จแล้วนะสั่งเลยนะทุกคนมีโปรโมชั่นนะทุกคนตอนนี้ใน
อืม
Shopee ลดแบบจุกๆเลยสองต่อฮะต่อที่หนึ่งคือซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง
จริงเหรอ
จริงหนึ่งแถมหนึ่ง
อืม
ต่อที่สองทุกคนคือลดเพิ่มหกสิบบาทเมื่อใส่โค้ดนี้ครับนี่เดี๋ยวขึ้นมาให้เลยฮะตั้งแต่วันนี้ถึงสามสิบเอ็ดกรกฎาคมสิ้นเดือนนี้นะครับไงรีบไปซื้อเลยทุกคนอร่อยจริงไม่ผิดหวังรสไข่เค็มฮะส่วนช่องทางการสั่งซื้อนะทุกคนนี่เลยครับซื้อที่นี่ฮะ
Facebook เชียโทโร่นะคะ IG เชียโทโร่นะคะ
ไลน์ แอดก็มีนะครับเดี๋ยวขึ้นไว้ให้ครับแล้วก็มีทาง
ใช่
Shopee นะครับ
หรือไม่งั้นก็ซื้อได้ที่ท็อปหรือว่า Villa Market นะคะ
อ่าหรือ King Power ก็มีนะทุกคนอ่าเดี๋ยวขึ้นไว้ให้หมดเลยครับรีบไปซื้อทุกคนตอนนี้มีโปรจุกๆนะ
อร่อยมากอร่อย
ไปเลยครับซื้อเลยครับตอนนี้พวกเราไม่ไหวแล้วขอกินก่อนดีกว่านี่เป็นข้าวญี่ปุ่น
อืมป๊าป๊าต้องกินกับข้าวด้วยค่ะ
อ่าใส่ข้าวเลยค่ะมา
อืม
เทมาเลยค่ะโอ้โหอ่ะกินกับซีฟู้ดได้ไหมได้สิกินยังไงก็ได้เอาไปกินเล่นแบบกินกับข้าวก็ได้กินเป็นขนมก็ได้ทุกคน นี่ฮะ
อืม อร่อยมาก
อร่อยจริงทุกคนนี่ฮะซีฟู้ดปลาร้า
วันนี้นะคะทุกคนจะบอกว่าอร่อยกว่าแซลมอนก็พริกทอดไข่เค็มนี่แหละค่ะ
เฮ้ยทุกคนอร่อยจริงถ้าไม่อร่อยจริงแม่มูไม่พูดขนาดเนี้ย
ใช่อร่อยจริง
แซลมอน
เป็นไงคะ
โคตรดีเลยมะ
ป๊าป๊าขอน้ำจิ้มหน่อยนะคะ
ตักเลยค่ะอืมมีถ้วยเป็นของตัวเองด้วย
ใช่ค่ะ
ไปทำตามทุกคนซีฟู้ดปลาร้า อืม
นุ่มมาก
นี่ทุกคนเอาแบบชิ้นไหนดีเอาชิ้นนี้แล้วกันเนาะ วางไว้นี่เลยครับ ซีฟู้ดราดอย่างนี้เลยฮะ กินกับขนมพริกงากรอบด้วยฮะเชียร์โทโร่ไปสั่งครับทุกคน อืม มามา
มันเข้ากันแบบ
อืมถ้ากินแซลมอนต้องกินกับพริกงากรอบ
อร่อยค่ะ
กรุบกรอบทุกคนได้ยินเสียงไหมกรุบกรุบกรุบมีสาหร่ายด้วย ทำยังไงฮะอย่างนี้เลยครับใส่ข้าวลงไปไม่เผ็ดนะทุกคนพริกงากรอบเนี่ยใส่ได้อีก นี่นะครับ โปะราด ไปฮะ อืมขอบคุณค่ะซื้อไปเท่าไหร่วันนี้พันสี่ไหมแซลมอน
สองพันสองค่ะ
ทั้งหมดที่สองพันสองคลิปนี้ลงทุนไปสองพันกว่านะเพื่อเพื่อนๆเราทำได้ฮะ นี่ทุกคน
อืม
เดี๋ยวนี้เราไม่สั่งแซลมอนข้างนอกกินเองแล้วนะ เราอยากกินเราให้หม่าม้าดองเลย นี่ชัดๆทุกคนนี่ฮะ เสียดายมากหม่าม้าไม่กินของดิบ
ไม่ของมาก็คืออร่อยมากป๊าป๊ามาให้ชิมค่ะ นุ่ม
ทุกคนเอาไปเวฟอ่ะก็อร่อยอีกแบบหนึ่ง มาขอขนมพริกงากรอบหน่อย เนี่ยทุกคน สั่งซื้อเลยทุกคนฮะช่องทางการซื้อขึ้นให้อีกรอบนะครับนี่ฮะ ทุกอย่างขึ้นไปให้หมดเลยฮะทั้ง Facebook IG ไลน์ แอด
ทุกคนอย่าลืมนะคะก่อนสิ้นเดือนนี้นะคะสามสิบเอ็ดกรกฎาคมนะคะซื้อหนึ่งแถมหนึ่งค่ะใส่โค้ดลดเพิ่มอีกหกสิบบาทค่ะ
อืม นี่ทุกคนไปซื้อเลยครับนี่กินกับพริกงา
คุ้มไม่รู้จะคุ้มยังไงก็คืออร่อยจริงๆอร่อยมาก
นี่ห่อที่ห้าแล้วมะ
อร่อยมากทุกค นจริงๆไม่รู้จะบอกยังไงแบบไปซื้อกินเถอะเชื่อเถอะอะไรอย่างเงี้ย
ทุกคน ตักข้าวทุกคนนี่
เอาโรยข้าว มาเอาโรยโรยให้เห็นเลยนะคะทุกคน
อ่ะโรยมาเลยครับ อืมนี่ทุกคนมันจะกรุบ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 รสไข่เค็มนี่ก็หอมหอมเลยอ่ะมันนัวสองตัวเลยนะซีฟู้ดปลาร้าด้วยนี่ฮะ นี่ทุกคนของแม่บุ๊ก แล้วมีแซลมอนด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นี่นะกินอย่างนี้เลยทุกคนมา อ้ำเลยอื
อื
มเคี้ยว
ม
กรอบ
ไม่จะบอกว่าในขนมอะค่ะมันมี
มีเมล็ดเจียด้วยในขนมพริกงากรอบเนี่ย
มีเมล็ดเจียค่ะ ซึ่งในหนึ่งซองนะคะจะมีใยอาหารทั้งหมด เก้าพัน มิลลิกรัม
กินแล้วไม่อ้วน
แนะนำเลยนะคะถ้าเกิดว่าหลังจากทานเสร็จแล้วหรือว่าตอนทานนะคะให้ทานพร้อมกับน้ำ หนึ่งถึงสอง แก้วเพื่อทำให้ไฟเบอร์ในเมล็ดเจียค่ะพองตัวแล้วก็ทำงานได้ดีขึ้นและช่วยป้องกันภาวะอุดตันของลำไส้ค่ะ
อืมประมาณนั้นทุกคน
อร่อยมาก
สำหรับปลาเข้ากันมากเลยแซลมอนกับพริกงากรอบมันกินแล้วมันกรุบกรุบ
ใช่ใช่ ดูเหมือนจะไม่เข้ากันแต่คือพอทานแซลมอนเข้าปากเสร็จปุ๊บแล้วมันมีอะไรกรุบๆอยู่ในปากคืออร่อยมากนัวไข่เค็มแบบอืมอร่อยจริงๆค่ะ
นี่มาม้าโรยให้ป้าหน่อยค่ะ ตอนนี้ติดละ มันเข้า
ต้องโรยใช่ไหมคะ
ต้องโรยค่ะนี่รสไข่เค็ม อืม กินแซลมอนสะใจมากเลยมาวันนี้นี่ทุกคนเอาพริกงากรอบมาค่ะ มามาเทให้หน่อย
ขอพักยาวๆอยู่นะคะ
มาเทให้ป้าหน่อยค่ะ
ของดองอะ
ฮะ
พัก
ทำไมฮะ
กินจนเอียนนะป้าเคยรู้สึกแบบเวลากินอะกินน้อยๆมันจะอยากกินเรื่อยๆไปนึกออกไหมคะแต่พอแบบกินเยอะๆแล้วแบบ
อืม มันจะเอียนเหรอคะ
ใช่ค่ะ
นี่
มีครีม
ขนมงากรอบ
บอกว่าผงๆเนี่ยอร่อยมาก
จะบอกว่ากรอบมันนัวทุกคน ลาบไปฮะนี่มันเป็นความลงตัวที่ไม่น่าเข้ากันนะ
กินกับอะไรก็อร่อยค่ะ
ข้าน้อยขอกินฮะ
อื้อหือ ไม่ปฏิเสธเลยอะป๊าป๊า อืม
ขอน้ำ
รสชาติเหมือนกินขนมหนังปลาจริงๆอะป๊าป๊าอร่อยมากรสชาติเดียวกันอะอืม
หนังปลาเออร์วินเนี่ยทุกคนเคยกินไหมที่เป็นหนังปลาเคลือบไข่เค็มรสชาติแบบนั้นเลยสนใจนะสั่งซื้อนะช่องทางการซื้อเดี๋ยวขึ้นให้อีกรอบนะที่ IG นะครับเชียร์โทโร่นะฮะแล้วก็ Facebook เชียร์โทโร่นะทุกคนแล้วก็ใน ไลน์ แอดนะฮะที่ King Power แล้วก็
ท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตหรือว่า Villa Market นะคะ
อ่ะทุกคนยังไงก็ลองไปสั่งซื้อดูนะฮะโปรโมชั่นนะฮะซื้อหนึ่งแถมหนึ่งแล้วก็
หนึ่งแถมหนึ่ง ต่อที่สองนะคะคือลดอีกหกสิบบาทค่ะ
ใส่โค้ดนี้เลยนะฮะทุกคน
ตั้งแต่วันนี้จนถึงสามสิบเอ็ดกรกฎาคมนะคะ
อืมจริงๆทุกคนดูบ้านเราฮะเยอะแค่ไหนของหลังเป็นแถวโอ้โอเคทุกคนแซลมอนดองโชยุฮะเป็นประสบการณ์ใหม่เหมือนกันที่เราไม่เคยกินก็ลองทำตามดูนะทุกคนแล้วก็วันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยแล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับวันนี้ครอบครัวตัวบีไม่ไหวแล้วทุกคนเดี๋ยวตอนนี้เอาไปกินตอนเย็นนี่เก็บไว้ให้โบด้วยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ครอบครัวตัวบีอนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับผมบ๊ายบาย รักทุกคนนะครับ